สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้เราก็มาชมคลิปของน้องขวัญพระบ้านนะคะ เราพบกันใน EP ที่ 330 นะคะ วันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคมนะคะ วันนี้ก็เป็นแรม1ค่ำเดือน 8 นะคะ คือวันเข้าพรรษาแล้วนะคะ วันนี้วันเข้าพรรษานะคะ น้องขวัญก็เพิ่งกลับจากการทำบุญนะคะ เมื่อเช้าได้ไปทำบุญมาแล้วก็มีเวลานะคะได้มาลงคลิปนะคะพระบ้านๆให้ได้รับชมรับฟังนะคะ มีทั้งเหรียญใหม่บ้างเก่าบ้างนะคะขาขาวปะปนกันมานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าใหม่ที่เปิดใจเข้ามานะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องขวัญพาบ้านนะคะ และพี่จะไม่พลาดในทุกๆ EP เลยนะคะ ที่น้องลงคลิปให้ได้รับชมรับฟังนะคะ และกดถูกใจนะคะ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับแม่ค้าร้านเล็กๆร้านนี้ด้วยนะคะ ช่วงระยะหลังๆนี้น้องขวัญไม่ได้ลงคลิปอย่างต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากมีธุระทางบ้านนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้คุณแม่ก็ไม่ค่อยสบายนะคะ บางครั้งต้องพาคุณแม่ไปหาหมอนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาที่จะได้มาลงคลิปอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าอย่าเพิ่งหนีหายร้านออกจากร้านของเรานะคะ ลูกค้าอย่าเพิ่งหายไปนะคะ น้องขวัญก็จะมีเวลาลงคลิป ก็อยากให้ลูกค้าเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะเผื่อมีพระบ้านนะคะถูกใจนะคะ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรน้องได้แปะไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ คือ 0866795644 นะคะ หรือสามารถทัก ID Line ขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกเหรียญทุกรายการนะคะ และร้านของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม 50 บาท แต่หากลูกค้าสะดวกโอนรายการโอนน้องส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ และเมื่อลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะ น้องเน้นย้ำโดยตลอดเน้นย้ำทุก EP นะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ลูกค้าไม่ต้องรีบ ดูไปเรื่อยๆ ชมไปเรื่อยๆนะคะ เลือกเอาให้ชอบ ดูเอาให้ใช่ เลือกเอาให้ถูกใจก่อนปิดนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ร้านน้องขวัญก็มีพระบ้านมาแบ่งปันจำนวน 36 รายการนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าเป็นราคาหลักร้อยนะคะ ราคาจับต้องได้แน่นอน มีมา 36 รายการนะคะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาน้องก็จะขอแนะนำรายการแรกเลยนะคะ ขออนุญาตปรับกล้องนะคะ เพื่อความคมชัดของภาพนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องขวัญพาบ้านนะคะ และกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้าด้วยนะคะ รายการแรกนะคะ รายการแรกวันนี้เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ลูกค้าเรียมใส่กรอบให้เล็กๆน่ารักน่าใช้แบบนี้นะคะ พร้อมขึ้นคอแบบนี้เลย เรียมใส่กรอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่น่ารักน่าใช้แบบนี้นะคะ ให้ลูกให้หลานได้คล้องใช้ได้นะคะ เล็กๆน่ารักแบบนี้นะคะ รายการแรก 300 พระปิดตารายการแรก 300 นะคะ รายการที่2นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เป็นเหรียญหล่อครบ6รอบนะคะ ของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ด้านหลังค่ะ รายการที่2นะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ รายการที่2 400 400นะคะ รายการที่3นะคะ รายการที่3เป็นเหรียญพระครูวิหารกิจจานุการนะคะ หรือหลวงพ่อปานนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ ลูกค้าเป็นเนื้อกระไหล่ทองแบบนี้เลย ที่ระลึกในการสร้างหอสวดมนต์นะคะ รายการที่3นะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ รายการนี้500 500นะคะ รายการที่4นะคะ รายการที่4เป็นเหรียญรูปไข่นะคะ ของพระอุปชาตู้นะคะ วัดศรีสะช้าง ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้นะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย รายการนี้400 400นะคะ รายการที่5นะคะ รายการที่5เป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะคะ พระแก้วมรกตนะคะ นี่ที่ระลึกในงานสร้างพระประธานวัดเหนือ จังหวัดมหาสารคามนะคะ เก่าๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ รายการที่5นะคะ รายการที่5 500 500นะคะ รายการที่6นะคะ เป็นเหรียญเจ้าพ่อพญาแลนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ลูกค้า มีการตอกโค้ดชัดเจนแบบนี้นะคะ เหรียญเจ้าพ่อพญาแลนะคะ รายการที่6 รายการนี้300 300นะคะ รายการที่7นะคะ รายการที่7เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะ หลวงพ่อฉุยนะคะ วัดคงคาราม ลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะ ดูเอาให้ชอบดูไปเรื่อยๆนะคะ ชมไปเรื่อยๆเลือกเอาให้ถูกใจเนาะไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะคะ ดูเอาให้ถูกใจก่อนปิดนะคะ หากถูกใจนะคะ สายตรงโทรหาน้องแจ้ง EP และลำดับเหรียญนะคะ รายการที่ 7 400 รายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 เป็นเหรียญหลวงพ่อสวงนะคะ หลวงพ่อสงนะคะ ออกวัดเจ้าฟ้าสาราลอย นี่นะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้นะคะ หลวงพ่อสง ด้านหลังเป็นยัน5นะคะ ด้านหลังเป็นยัน5ออกวัดเจ้าฟ้าสาราลอยนะคะ รายการนี้300 300นะคะ รายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลกนะคะ ปลุกเสกโดยหลวงปู่ดูนะคะ ปลุกเสกโดยหลวงปู่ดูหรือพระพรหมปัญญานะคะ ออกวัดสแก สวยๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย เนื้อหารายละเอียดนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ลูกค้า สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ รายการนี้500 500นะคะ รายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 เป็นเหรียญเสมาของพระครูวินัยธรรมอิฐนะคะ พระครูวินัยธรรมอิฐนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้นะคะ ลูกค้าเนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย ด้านหลังค่ะ อักขระรายยันต์ด้านหลังนะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 11 เป็นเหรียญหลวงพ่อมีนะคะ หลวงพ่อมีนะคะ ออกวัดคลองบ้านโพ เป็นเนื้อทองแดงรมดำแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้ค่ะ รวมๆแล้วสวยนะคะ รายการนี้รวมๆแล้วสวยเลย ด้านหลังค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานศพท่านอาจารย์มี นี่นะคะ ออกวัดคลองบ้านโพนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทรา รายการนี้400 400นะคะ รายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 เป็นเหรียญเสาห้านะคะ เหรียญพระครูจรัสนะคะ เป็นเหรียญเสาห้านะคะ ด้านหลังค่ะ ออกวัดฤาษีนุจจรัสวงศารามนะคะ จังหวัดสระบุรี รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 13 เป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระกุนางพญานะคะ ชมผิวชมเนื้อนะคะ นี่เนื้อหารายละเอียดนะคะ ดูผิวดูเนื้อแบบนี้นะคะ ผิวแห้งๆแบบนี้เลย ผิวแห้งๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า หากถูกใจนะคะ สายตรงปิดได้เลยนะคะ แต่หากลังเลใจขอภาพเพิ่มเติมดูได้ก่อนนะคะ รายการที่ 13 300 300 นะคะ รายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 เป็นเหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อของหลวงพ่อแดงนะคะ ออกวัดทุ่งคอก หลวงพ่อแดงนะคะ ออกวัดทุ่งคอก ด้านหลังนะคะ เนื้อหารายละเอียดนะคะ เก่าๆเดิมๆนะคะ มีคราบใครเก่าเกาะแบบนี้เลย รายการนี้ 300 300 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นขุนแผนจากนารายณ์ของหลวงพ่อโป้ยนะคะ ออกวัดวังมะนาว ขุนแผนจากนารายณ์นะคะ ของหลวงพ่อโป้ยนะคะ ออกวัดวังมะนาวนะคะนี่ เนื้อหารายละเอียดสวยๆแบบนี้นะคะ เนื้อหารายละเอียดสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ผิวจะออกเขียวๆแบบนี้หน่อยนะคะนี่ เนื้อจะออกเขียวๆหน่อย สวยนะคะ ดูอารมณ์แล้วก็สวยนะคะ สวยๆน่าเก็บน่าใช้นะคะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแฉ่งนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อแฉ่งนะคะ หล่อเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ หล่อเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย เก่าเดิมสวยดีแบบนี้นะคะ ลูกค้า ท่านใดชื่นชมชื่นชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ เก็บไว้ได้นะคะ ราคาแบ่งปันราคาเป็นกันเองนะคะ ร้านของเราคุยง่ายนะคะ ลูกค้า รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมออกวัดขนอนเหนือนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมออกวัดขนอนเหนือนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ด้านหลังเป็นยันห้าเป็นยันเก้ายอดแบบนี้นะคะ เนื้อหารายละเอียดด้านหลังเป็นยันเก้ายอดสวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย ท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหานะคะ อยากเก็บไว้ได้นะคะ เก็บไว้สะสม เก็บไว้บูชาได้ สวยๆแบบนี้น่าเก็บนะคะ น่าเก็บมาก นานๆเจอนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นยันเก้ายอดนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะ รายการนี้สวยๆน่าเก็บนะคะ ลูกค้า รายการนี้ 700 700 นะคะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหล่อพระปฏิมากรนะคะ เป็นเหรียญพระปฏิมากรมงคลบพิตรนะคะศรีอยุธยา เป็นพระเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะ เก่าเดิมสวยดีแบบนี้นะคะนี่พระปฏิมากรนะคะ มงคลบพิตรเก่าๆเดิมๆแต่ยังคงความสวยแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆคงความสวยแบบนี้เลย ซ่อนด้วยความน่าเก็บน่าใช้นะคะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะ รายการนี้ 450 450 นะคะ รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 เป็นตะกรุดนะคะ นี่นะคะ เป็นตะกรุดน้องได้มาแบบนี้นะ พร้อมเหรียญเจ้าสัวนะคะ เป็นตะกรุดห้อยเหรียญเจ้าสัวแบบนี้นะคะ นี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะ คลาสสิกมากนะคะ รายการนี้ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ ด้านหลังมีรอยจาน พร้อมแขวนตะกรุดแบบนี้นะคะนี่ สวยๆน่าเก็บน่าใช้คลาสสิกมากนะคะนี่ เป็นตะกรุดด้านหลัง เหรียญเจ้าสัวมีรอยจานนะคะ รายการนี้ 800 800 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 เป็นสมเด็จหยกแดงนะคะ เป็นพระสมเด็จหยกแดงรายการนี้น้องเพิ่งเคยได้มานะ เรียมพลาสติกให้แบบนี้นะคะ มีห่วงให้3ห่วงแบบนี้เลย เป็นหยกสีแดงสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า นี่สวยงามมากนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องแบบนี้เลย มีลงรักปิดทองนะคะ เป็นพระสมเด็จเลี่ยมใส่กรอบพลาสติกให้นะคะ มีห่วงให้3ห่วงนะคะ สมเด็จหยกแดงแบบนี้สวยๆคลาสสิกแบบนี้น่าเก็บนะคะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญพญานาคของหลวงปู่นาคนะคะ เป็นเหรียญของหลวงปู่นาคนะคะ ออกวัดป่าจันประสิทธิ์ ด้านหลังนะคะนี่เป็นบ่อน้ำสร้างเลื่อน ออกจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามนี่ เป็นเหรียญพญานาคนะคะนี่ พญานาคเก้าเศียรนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องแบบนี้เลย นี่นะคะ รายการนี้500 500นะคะ รายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 เป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะ เป็นสมเด็จแหวกม่านของหลวงพ่อกวยนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้นะคะ เลี่ยมใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยพร้อมใช้แบบนี้เลยเลี่ยมใส่กรอบพร้อมติกเลี่ยมใส่กรอบพร้อมใช้แบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะนี่ เนื้อหารายละเอียดด้านหลังสวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย รายการนี้500 500นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะเลี่ยมใส่กรอบให้เก็บห่วงเดิมไว้แบบนี้นะคะ หลวงปู่แหวนนะคะ ใบหน้าท่านชัดๆแบบนี้นะคะ ใบหน้าด้านชัดๆแบบนี้เลย ออกวัดดอยแม่ปิงนะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นภาพถ่ายขาวดำของหลวงพ่อเต๋นะคะ ออกวัดสามงามนะคะ เลี่ยมใส่กรอบพลาสติกให้นะคะ รายการนี้ก็400 400นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยพร้อมใช้แบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบพร้อมใช้ให้แบบนี้เลย นี่ รายการนี้400อ่ะ300น้องคิด300นะคะ รายการนี้พระศิวลีรายการที่ 25 300รายการที่ 26 นะคะ เป็นหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพิมพ์นิยมแบบนี้นะคะ เป็นหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เลี่ยมใส่กรอบเก่าๆให้แบบนี้เลย ใส่กรอบเก่าๆคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้นะคะ มีผิวเกินนิดหน่อยนะคะ มีผิวเกินนิดหน่อย กรอบเก่ามากนะคะ นี่น้องได้มาแบบนี้นะคะ ภาพอ่านไม่ค่อยชัดนะคะ เนื่องจากกรอบเก่าจริงๆนะคะ ดูตลับนะคะ ดูตลับที่ใส่มาน้องได้มาแบบนี้นะ นี่นะคะ รายการนี้500 500นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 เป็นพระลีลา 25 พุทธศตวรรษนะคะ เรียมใส่กรอบให้แบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันค่ะ ด้านหลังเป็นยันลักษณะแบบนี้นะคะ พระลีลา 25 พุทธศตวรรษนะคะนี่ ดูผิวนะคะ ดูผิวนะคะ ชื่นชมชื่นชอบปิดได้นะคะ หากไม่มั่นใจลังเลใจขอภาพดูก่อนได้นะคะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เรียมใส่กรอบพลาสติกให้นะคะ เป็นเนื้อชินนะคะ ลูกค้า เป็นเนื้อชินนะนี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ภาพอาจไม่ค่อยชัดนะคะ เนื่องจากกระจก รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 เป็นเหรียญดอกจิกของหลวงปู่สุขนะคะ เป็นเนื้อชินนะคะ ลูกค้า มาพร้อมตลับให้แบบนี้นะคะ ใส่พร้อมตลับให้แบบนี้ นี่นะคะ เป็นเนื้อชินเก่าๆนะคะ เป็นเนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลย รายการนี้ 300 300 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังค่ะ เรียมใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยพร้อมใช้แบบนี้นะคะ นี่ จมูกโด่งๆแบบนี้นะคะ จมูกโด่งๆแบบนี้เลย ชมผิวนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ อักขระรายยันต์มองเห็นชัดเจนนะคะ อักขระรายยันต์มองเห็นชัดเจน รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 31 เป็นเหรียญพระครูยานวิราชนะคะ หรือพระอาจารย์แดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ รายการที่ 31 นะคะ สร้างในปี 2516 นะคะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 32 เป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อเพี้ยนนะคะ วัดเกินกฐิน เป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ มีโค้ดชัดเจนนะคะ มีโค้ดชัดเจนนะคะ ลูกค้า สวยๆแบบนี้นะคะใส่ตลับให้เรียบร้อยพร้อมใช้แบบนี้นะคะ นี่ สวยงามมากนะคะแต่ว่าน้องลงกล้องอาจจะภาพไม่ค่อยชัดนะลูกค้าเนื่องจากกรอบพลาสติกลายมากนะคะรายการนี้น้องลงกล้องภาพอาจจะไม่ค่อยชัดแต่เหรียญจริงยอมรับเลยว่าสวยมากนะคะลูกค้า ด้านหลังค่ะ นี่นะคะด้านหลังนะคะมีโค้ดชัดเจนนะคะใส่ตลับให้พร้อมขึ้นคอแบบนี้เลยนะคะเป็นตลับสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้น้องขอ800 800นะคะเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนนะคะ800รายการที่33นะคะ รายการที่33เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะด้านหลังค่ะ เนื้อหารายละเอียดสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะเนื้อหารายละเอียดสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะ ด้านหลังค่ะ เลี่ยมใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยพร้อมใช้พร้อมขึ้นคอเลยนะคะอักขระรายยันต์ด้านหลังมองเห็นชัดเจนนะคะ รายการนี้500 500นะคะ รายการที่34นะคะ รายการที่34นะคะเป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ ลาภผลภูลทวีนะคะนี่ เนื้อหารายละเอียดค่ะเนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย รายการนี้300 300นะคะ รายการที่35นะคะ รายการที่35นะคะเป็นพระผงหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะด้านหน้าเป็นพระผงหลวงพ่อเกษมนะคะด้านหลังเป็นครูบาศรีวิชัยนะคะ เป็นเนื้อผงนะคะเรียมใส่กรอบให้เรียบร้อยแบบนี้300 300นะคะ และรายการสุดท้ายนะคะรายการที่36นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จผิวแห้งๆสวยๆแบบนี้เสียนทะลุซุ้มแบบนี้นะคะลูกค้า นี่ดูผิวนะคะดูผิวแห้งๆแบบนี้เลย สวยๆน่าเก็บน่าใช้แบบนี้นะคะถูกใจไหมคะนี่ สวยๆน่าเก็บน่าใช้แบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ เลี่ยมใส่กรอบได้สวยแมทมาก ดูลักษณะการเลี่ยมกรอบนะคะ พิถีพิถันมาก เจ้าของเรียบไว้แบบนี้นะคะ รายการนี้ 450 450 นะคะ สวยๆ น่าเก็บน่าใช้แบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ร้านน้องขวัญพระบ้านนะคะ ก็มีพระบ้านๆนะคะ มีมาแนะนำแบ่งปันได้ 36 รายการเนาะ วันนี้น้องมีมา 36 รายการนะคะ ไม่ทราบว่ามีเหรียญไหนถูกใจโดนใจลูกค้าที่เข้ามาชมบ้างหรือเปล่าคะ ไม่ต้องใจร้อนนะ เลือกเอาให้ชอบดูให้ใช่ เลือกเอาให้ถูกใจนะคะ แต่ถ้าหาก EP นี้พี่ยังไม่ถูกใจนะคะ พี่รอชม EP ถัดไปในวันพรุ่งนี้นะคะ น้องก็จะมีพระบ้านๆมาแบ่งปันแบบนี้ทุกๆวันนะคะ หากน้องไม่มีธุระน้องจะลงคลิปให้ได้ชมทุกๆวันนะคะ คุณลูกค้า สุดท้ายนี้น้องขวัญต้องฝากร้านเล็กๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมเข้ามาเอ็นดูเข้ามาอุดหนุนน้องกันเยอะๆนะคะ ลูกค้าค่ะ สุดท้ายนี้น้องก็ขอให้พี่ๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ แล้วก็เข้ามาอุดหนุนร้านน้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ